นี่ครับในคลิปเนี่ยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กำลังร้องเพลงอยู่นะครับข้างๆก็มีผู้หญิงอีกคนนึงกำลังร้องเพลงอยู่ด้วยคนนี้คือมินนี่ครับเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและเว็บพนัน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ชี้แจงนะครับว่างานเลี้ยงนี้จัดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนเป็นงานเลี้ยงส่วนตัวจัดให้ลูกน้องที่ไปช่วยงานศพพ่อซึ่งคนในงานได้เชิญบุคคลภายนอกมายืนยันครับไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
ว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่รู้จักและผมก็ ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะ เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้น
อีกภาพหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นภาพลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยซึ่งในภาพก็ถูกมองว่าอยู่ในลักษณะใกล้ชิดกับมินนี่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ากรณีลูกน้องโอบเอวผู้หญิงก็ต้องให้ลูกน้องมาชี้แจง ส่วนตัวยืนยันไม่รู้จักผู้หญิงในภาพและเชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งคลิปและภาพที่ถูกปล่อยออกมาเป็นการดิสเครดิตนะคะ ทีนี้มินนี่เป็นใครให้คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ค่ะ
น้องมินนี่ครับ อันนี้คนที่ใช้ไลน์ชื่อ MP888 เนี่ย คือใคร
เป็นลูกน้องบัญชีค่ะ
ลูกน้องบัญชีชื่อ
ชื่อบางค่ะ
คลิปที่เห็นนี่เป็นคลิปที่ตำรวจบุกค้นเครือข่ายเว็บพนันเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับคดีนี้มีผู้ต้องหา 3 คนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมินนี่หรือนางสาวสุชานันหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนางสาวทนายนันครั้งนั้นยึดของกลางหลายรายการครับแล้วก็พบรายการเงินหมุนเวียนกว่า100 ล้านบาทมีรายงานนะครับว่าจากการตรวจค้นในครั้งนั้นทำให้ออกหมายจับตำรวจ 8 นายในวันนี้หนึ่งในนั้นก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิครับที่มีภาพคู่อยู่กับมินนี่ ท่านผู้ชมครับคดีของมินนี่เนี่ยเป็นการขยายผลอีกทอดหนึ่งจากคดีของบอสตาลหรือนายพงศิริฐานราชวงศ์ศึกเป็นประธานทีมฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ถูกตำรวจจับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาหลังถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันและฟอกเงินมีธุรกิจหลายอย่างนะครับมูลค่ามากกว่าพันล้านบาท